ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็เกิดข้อสงสัยหนึ่งอย่างนะฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะจะเรียกว่าข้อสงสัยได้ไหมอ่ะคือมันก็อาจจะรู้ผลอยู่แล้วแหละว่าใครจะเป็นคนชนะนะทุกคนพูดมาแบบนี้ก็อาจจะงงใช่ไหมเฮ้ยอะไรชนะอะไรใช่ไหมครับทุกคนครับ นั่นก็คือว่าในวันนี้เนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือผมเนี่ยนะครับทุกคนครับจะเอาไม้อันเก่าเนี่ยที่เป็นไม้ฮาชิรามะตั้งแต่เริ่มเปิดเกมมาเลยนะฮะชิเซนนี่ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคนครับชิเซน นี่นะครับทุกคนครับชิเซนเนี่ยมันเป็นไม้ฮาชิรามะตั้งแต่เปิดเกมเลยนะไม้เซนจูนะครับโอกาสออกเนี่ย1/80เท่านั้นเองกับอีกหนึ่งไม้นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ ผมขอเรียกว่าไม้เทวีแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มันเป็นเทวีสุริยาด้วยครับทุกคนครับหรือใครจะเรียกว่ามันชื่อว่าอะไรกรูทก็ได้นะครับ I am Groot <laughs> มันเหมือนตัวละครใน Marvel นะครับทุกคน Guardian of the Galaxy นะครับนี่มันก็จะมีชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็ชีเซนมันก็จะเป็นไม้ลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนครับคือทั้ง2โหมดนี้เนี่ยหรือ2 bloodline นี้เนี่ยโหมดของเขานะครับสามารถเอาหุ่นไม้ออกมาได้นะทุกคนเป็นยักษ์ไม้อะนั่นแหละผมจะเอายักษ์ไม้ทั้ง2ตัวเนี่ยมาลอง PVP กันดูนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะแต่ ถ้าให้เดาจากผลแล้วเนี่ยผมเดาเลยนะยังไงก็ไม้ใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าไม้ใหม่เนี่ยโกงมากมีเทวีสุริยาด้วยแต่ก็ไม่แน่นะฮะทุกคนครับผมจะใช้การ PVP นะครับด้วยการ duel นะทุกคนมันเป็นวิธีที่แบบว่า น่าจะเท่าเทียมที่สุดแล้วนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ skill แล้วแต่ combo ของแต่ละคนเลยแต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ผมจะไม่ใช้อะไรเลยนะครับทุกคน ผมจะใช้แค่บัตรลายเพียวๆเลย มีแค่ skill VBN แล้วก็โหมดเท่านั้นนะครับ ไอ้พวกดาบเนี่ยผมก็จะไม่ใช้ ไอ้พวกกระบวนท่าผมก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ ก็เอาแบบว่าบัตรลายบวกบัตรลายอะไรประมาณนี้ไปเลยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อธิบายกติกาคร่าวๆเนี่ยหมดแล้วนะครับ ทุกคนฮะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าพอเรา duel ไปแล้วเนี่ยไอเรื่องของ mentor นะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีผลในนี้หรือเปล่านะครับไอเรื่องแบบ X n a t ไอเรื่องแบบว่า ค่ามงค่าหมัดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโหมดก่อนนะครับทุกคนนี่เปิดโหมดให้พร้อมก่อนเลยเดี๋ยวเช็คโหมดก่อนนะครับนี่หุ่นไม้นะครับ หุ่นไม้แบบนี้เลยโอเคนะทุกคนเรามาพิมพ์คำสั่ง duel กันเลยดีกว่ามัน A C C D แล้วก็ H7 น้องเขาชื่อนี่ ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนครับ ป๊าบ ได้ไหม นี่ครับทุกคนครับมาแล้ว duel เสร็จเรียบร้อย <laughs> นี่ผมจะแบบว่าเปิดไปด้วยอุ้ยอุ้ยทุกคนดูดิโอ้โหอย่างโกงอ่ะแต่ว่าผลมันก็แบบบอกกันชัดๆอยู่แล้วอะทุกคน <laughs> เฮ้ยหลีดิวะ <laughs> มาดีดี นี่ I am Groot กับไม้ใหม่ครับใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ นี่เอานี้ไป นี่เข้ามาดีวะเข้ามาดี ก็เข้ามาดีครับนี่ปลูกต้นไม้หลบครับเป็นไงโอ้โหหลบแบบดิจิทัลดิจิทัล ตั้งจังหวะก่อนครับ skill Q ไปอุ้ย skill Q มันเป็นทุบอ่ะทุกคนมาดิวะ I am Groot I am Groot หรอ I am Groot นี่ I am Groot เจอกับ I am Hashirama นี่มาดิเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมพอจะเริ่มรู้ skill ในการหลบแล้วเอ้ยอ้าวมันก็หลบยากนะทุกคนครับเพราะว่า skill ของเขาอ่ะมันมีเทวีสุริยาด้วยอ่ะทุกคนก็ลองคิดดูดิ <laughs> มันมีทั้งไม้มีทั้งเทวีสุริยาครับมันก็จะแบบว่าสู้ยากนิดนึงนะแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยพอโดนเข้าไปมันก็จะติดสถานะล้มด้วยนะครับมันก็จะยากนิดนึงอ๋อปุ๊บปุ๊บหลบแบบดิจิทัลนี่จังหวะนี้ต้องปลูกป่าครับโอ้โหปลูกป่าไม่ได้ ตายแน่ <laughs> ผมตายแน่ๆเลยทุกคนถ้าผมเล่นโง่เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยผมมี strong block นี่หว่ามาดิ ผมมี strong block นะครับ <laughs> ผมแตกแน่เลยอะทุกคนเฮ้ย คนนี้เขาก็ดิบนะทุกคนครับ step เขาได้อยู่นะเขาแบบว่ารอจังหวะนะครับเฮ้ยโดนแล้ว นี่ไม้แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนี่ยัดเข้าไปดี เปลี่ยนโหมดครับปั๊บนี่ step เปลี่ยนโหมดเทวรูป พันกรนี่ดุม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 โอ้โหไม่โดนสักดอก โอ้โหโดนดอกเดียว เกินไปเกินไปโดนดอกเดียว นี่ครับจังหวะนี้โอ้โหปลูกป่าไม่ได้ครับทุกคนเกินไป skill ของเขาโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุด ไม่ยอมครับผมไม่ยอมหรอก ด้วยเกียรติของฮาชิรามะ แต่ผมอาจจะใส่ skill โง่ไปนิดนึงนะทุกคนต้องขออภัยด้วย มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ นี่มาเป็นชุดเลย นี่นี่นี่ โอ้โห โอเคครับทุกคนฮะ ก็เอาเป็นว่าในรอบแรกเนี่ยผมก็ดูไม่ทันนะ แต่ถ้าให้เดาเนี่ยยังไงไม้อันเก่าก็ไม่น่าจะสู้ไม้อันใหม่ได้นะครับทุกคนครับ คราวนี้เนี่ยเราจะลองมาแบบว่าไม่เปิดโหมดดีกว่านะ เอ้ยไม่ duel นะทุกคนครับ มาลองดูกันเลยว่า ใครจะชนะนะ เพราะว่า จะได้รู้เลยว่าตายหรือไม่ตายนะครับ มาฮะทุกคนครับเริ่มแล้ว ตอนนี้เนี่ยน่าจะจบไวนิดนึงนะ <laughs> แต่ผมจะพยายามเล่น step ดูนะทุกคน นี่นี่นี่มาดิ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  ผมจะพยายามแบบว่าไม่รีบเนาะ จะพยายามแบบว่าตีตีกันกันไปนะครับ รอบนี้ผมต้องได้วะ รอบนี้ผมต้องได้วะทุกคน อุ้ย โอ้โห แต่ดูทุกคน ดูเขาสวนดิ เขาสวนทีนึงอ่ะ ผมโคตรเจ็บอ่ะทุกคนดู นี่ปลูกต้นไม้เลย ไม่รู้ปลูกทำไมนะ skill นี้ โอ้โห โอ้โห อุ้ยเผายังข้างบนนะดูดิ เกินไปไหมอ่ะ มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วน่า มาดีครับ ผมก็รอจังหวะอยู่เหมือนกันนะทุกคน มาแล้ว เขามาแล้ว นี่ <laughs> มาแล้วหรอ มาแล้วหรอ นี่ step เปลี่ยนโหมดครับ ปั๊บ ต้องโดนละ นี่ โอ้ เทวรูป เทวรูป เทวรูปช่วยผมด้วย เทวรูปครับ เทวรูป นี่มาแล้ว ไม่มี skill จับล็อก แต่ก็ยัดไปแบบว่าดื้อๆเลย ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนโหมดครับ step เปลี่ยนโหมด <laughs> นี่ step เปลี่ยนโหมดต้องมา ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ว่า skill ของเขาอ่ะมันโกงอยู่แล้วนะทุกคน มันก็จะแบบว่านั่นแหละ มาดีกูรูดหรอกูรูดหรอ นี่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  ตอนนี้ผมจะแบบว่าระวังตัวนิดนึงนะทุกคน ปั๊บ หลบครับ หลบปั๊บ หลบดีครับ strong block เอ้ย มี strong block อยู่ มี strong block เว้ย มี strong block เว้ย เฮ้ย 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 กินเลือดก่อน กินเลือดก่อน กินเลือดได้แล้ว เฮ้ย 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 แรง แรง เจ็บ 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 หลบไปไหน โอ้โห วิ่งโคตรช้า โดนไหมอะเฮ้ย โดนอยู่ครับ ทุกคน โดนอยู่ เอาดิ นี่ดิ เอาดิ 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 โดนดิ โดนดิ เฮ้ย เจ้าปะเฮ้ย โดนล็อกป่ะ เฮ้ย แตกแน่เลย เฮ้ย แตก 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 หนีก่อนทุกคน หนี หนีดิ หนี แดดออกมา แดดออกมา แดดได้ แดดได้ เฮ้ย ทุกคน ผมจะแตกแล้ว แอบก่อน เดี๋ยวแอบก่อน <laughs> แอบก่อนนะทุกคน ไม่งั้นตายนะ ไม่แอบตายแน่ มาดีครับ ก็มาดีครับ เฮ้ยเลือดรีทันไหมอะทุกคนเดี๋ยวผมโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดออกมาออกมาแดดออกมาแดดออกมา โอ้โหทุกคนดู skill เฮ้ยทุกคนครับเริ่มจับทางได้ละ ผมเริ่มจับทางได้ละ เฮ้ยหมดนี่หว่าเฮ้ยหมดจะหมดหมดจะหมด หมดจะหมดขอเทวรูปพันกรก่อน เบงเข้าไป เฮ้ยโดนอยู่ เฮ้ยทุกคนครับผมว่ายังไงผมก็ไม่รอดหรอกจริงๆนะ ดูดิ โหมดเขาน่าจะหมดแล้วปะ ทุกคนครับโหมดเขาหมดไหมอะ เฮ้ยหมดอย่างนี้ก็โดนดีนายโดนดีครับ หมดหรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วหมัดกับหมัดต้องมาละ แต่ยังไงผมก็ไม่รอดหรอกทุกคนเพราะว่าผมรอดมาได้ก็เพราะหุ่นไม้นะเนี่ยผมกด X อยู่นะครับเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะครับไม้เก่าเนี่ยยังไงก็ สู้ยากนะทุกคนถ้าเราไม่ใช้ combo อื่นช่วยด้วยเนี่ยรีเริ่มพันแล้วนะครับ มันสู้ยากมากครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราโหมดหมดใช่ไหม skill ของเขาเนี่ยพร้อมจะประดังใส่เราอยู่แล้วนะแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยมันจะแบบว่ามันมีเทวีด้วยแล้วมันจะติดล้มด้วยนะครับ ของเรามันก็มี strong block แหละแต่ strong block มันก็กันเทวีแทบไม่ได้อยู่แล้ว มันกันอะไรก็ได้แหละแต่ step ผมเนี่ยก็อาจจะกากด้วยนะฮะทุกคนครับ โอเคฮะทุกคนฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาเริ่มกันอีกสักรอบนึงดีกว่านะครับทั้งหมดเนี่ยก็3รอบนะฮะทุกคนครับ มาครับนี่ผมจะแบบว่า พยายามเล่นๆกันเนาะ นี่พยายามจะแบบว่าต่อไปก็แล้วกันนะครับทุกคน รอเขาเผลอนะรอเขาเผลอนี่ผมก็แดดออกแบบนี้แดดออกแดดออกแดดออก แล้วก็จังหวะนี้ skill ต้นไม้ไปปั๊บ เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ย skill ต้นไม้โดนยำดิครับยำดีรออะไรล่ะ นี่อ่ะยำเข้าไปดีรออะไรล่ะ เฮ้ย strong block ดีครับรออะไรเฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อเฮ้ยมันก็กันได้อยู่ ทำไปเล่นไป มันก็กันได้อยู่นะ นี่วิ่งไล่เลยครับไล่เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป นี่อ่ะ เฮ้ยทุกคนครับตานี้ผมมาว่ะ ตานี้ผมมาว่ะทุกคนตานี้ผมมาว่ะ มาดีครับ skill ต้นไม้ไป นี่โดนด้วยโดนด้วยยำดียำดีครับโอ้โหเฮ้ยตานี้ผมได้อยู่นะ ตานี้ผมได้อยู่ผมมี strong block โอ้โหมีตั้งนานก็เพิ่งจะเอามาใช้อะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแต่ทำไมเขาสวนผมแป๊บเดียวเลือดผมแบบว่าลดเป็นน้ำเลยอ่ะ อะไรวะ ผมใส่ skill ใส่เขาโดนตั้งเยอะอะทุกคน เขาสวนผมแป๊บเดียวแบบว่าเลือดไหลเป็นน้ำก็งงอยู่เหมือนกันนะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หรือว่าผมใช้เป็นริวจิที่มันเป็นสายกระบวนท่า อันนี้ก็มีส่วนนะ มีส่วน มาดิครับ <laughs> นี่ I am Groot นะครับ I am Groot กับ I am Hashirama ก็มาดี I am Groot หรอ นี่อะทำไมล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน นี่ เอาดิ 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 ไปเลย วิว เอาเฮ้ย เอามันไปตามเมาส์เหรอ เดี๋ยวนะทุกคน เติมเลือดแป๊บนึง เออ อุ้ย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  Storm Walk ไม่ทัน โอ้โห ทุกคนครับ โอ้ ดูดิ ขนาดผมเนี่ย ที่เป็นคนใส่ skill ใส่เขาแบบยำเละเลยนะ เขาสวนผมแค่ไม่กี่ skill เองอะเรียบร้อยนะฮะทุกคนครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ ก็ไม่รู้นะว่า มันจะสนุกหรือเปล่านะครับ ก็มาเล่นขำๆนะ แบบคลิปนี้มันก็จะแบบว่า real ๆหน่อยนะฮะทุกคนครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าผมเล่นกากเนี่ยทุกคนก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อยากให้ผมเอาอะไรมา VS กันอีกก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะฮะถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็แพ้ยับเลยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมยอมไม่ได้ว่ะทุกคน ผมยอมไม่ได้อ่ะ ผมแบบว่าไม้ใหม่อ่ะ ไม้ฮาชิรามะครับ ยอมได้ไงอ่ะ เฮ้ย บ้าบอ ผมไม่ยอมครับบอกเลย นี่ครับ ผมไม่ยอม ผมเล่นทีเผลอนี่แหละ <laughs> มา เล่นทีเผลอเว้ย มาดิมาดิเล่นทีเผลอ